จะร้อยสี่สิบล้านจะสามร้อยล้านผู้ชายคนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสูงที่สุดในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตของดีเจชีวิตของพิธีกร
อืมโอ้โห
อืม
ชีวิตของ daddy ก็ว่าได้พี่อั๋นณวันนี้ทำงานก็เหนื่อยผมมาผมมาแฉตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งพี่อั๋นถึงแล้วทำงานแล้วเรียบร้อย
พี่ทำงานไปสองชั่วโมงแล้ว
ก็ใช่พี่อั๋นก็จะกลับบ้าน สามสี่ ทุ่ม
อืม
ถามจริงๆว่าณวันนี้คุณยังดูดีได้ขนาดนี้เอาจริง
อืม
แนะนำวิธีน้องๆสำหรับผมชมพู่และคนดูทางบ้านหน่อยสิ
คือคือพี่อ่านคิดว่าถ้าถ้าจะเอาดูดีพี่ว่าพี่ณวันนี้ด้วยนะอย่างจริงใจเราไม่ได้พูดด้วยความดัดจริตเลยพี่สนใจสุขภาพมากกว่าเพราะเราอยาก
อืม
อืม
อยู่กับทุกทุกคนให้นานที่สุดแล้วมีแรงที่จะดูแลเขามากกว่าที่จะให้เขามาดูแลเราด้วยซ้ำแล้วเราดูแลคนอื่นเยอะแยะเลยแต่ถ้าถามตัวพี่อั๋นเองในถ้าบอกว่าประสบความสำเร็จก็ขอบคุณแต่ว่าเราก็ค่อนข้างพึงพอใจกับชีวิตในทุกๆวันนะฮะแต่สิ่งที่เรารู้สึกเลยว่าเราก่อนหน้านี้เราบกพร่องและด้อยมากเลยคือเราใช้ร่างกายหนักมาก
อืม อืม
แล้วก็เหนื่อยมากและเราน่าจะเคยเป็นกันคือเหนื่อยมากจนนอนไม่ได้
อืม
อืม
มันเหมือนมันมันเหนื่อยมากแล้วมันนอนไม่หลับแล้วมันก็มียิ่งพยายามนอนยิ่งตั้งใจยิ่งไม่หลับแล้วมันคือมันคือความเสียสมดุลกันต่างๆซึ่งสุดท้ายแล้วจากการที่เราทำงานเยอะเกินไปอ่ะมันก็ส่งผลกันหลายๆอย่างอีกอย่างหนึ่งคือในความเร่งรีบของงานแต่ละวันเช่นแบบบางวันเรารับทีแปดเก้างาน
โอ้โฮหนูเชื่อเลยอะ
ซึ่งพูดแล้วก็อายซึ่งคือเมื่อวานนี้เอง
หมั่นไส้
เออ โอ๊ย เอ๊ะ ทำไมจามเสียงแปลก ๆ
ขอโทษขอโทษ
ซึ่ง ซึ่งเราก็ดีใจนะฮะในมุมหนึ่งเป็นความภูมิใจนะที่เขาจ้างเราแล้วเขาก็ให้งานเราในในวันนี้ในวัยนี้ด้วยนะครับมันก็แบบเออแปลว่าเราก็คงทำงานได้โอเคมั้งเนอะในวงการเขาถึงจ้างเราอยู่แต่ด้วยความรีบๆแบบนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งรีบคือเราก็เลยรีบกินหรือถ้าจะพูดภาษาให้มันเห็นภาพนะคือยัด
<laughs>
อืม
หลายครั้งพี่กินอาหารหลักของพี่เวลาพี่ทำงานคือข้าวกล่องเนี่ยข้าวกล่องตามมีข้าวกล่องไหมมีอะไรบ้างเอามาเอามาเอามาสามกล่องแล้วพี่ก็กิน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 ซึ่งขนาดเราคิดว่าเราเลือกแล้วเชื่อป่าวว่าในที่สุดมันมีผลต่อเรื่องของไขมันเรื่องของความดันเรื่องของอะไรกันต่างๆซึ่งมันส่งผลมากอย่างเช่นแบบจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหยุดไม่ได้แล้วคือเราต้องหยุดให้ได้แล้วคือเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบแบบเนี่ยใช้ชีวิตเร่งรีบแบบนี้ถึงเขาจะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงก็ตามกินหมูปิ้งหมูกระทะกินอะไรแล้วก็กินแบบไม่ได้ระวังแบบนี้เหมือนกันนะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาอายุน้อยกว่าเราอีกเขาน็อกไปเลย
เข้ากล่องหลังเวที อืม อืม
อุ๊ย
ตายเหรอ
วูบเหรอ หรือ
ไม่ถึงกับตายแต่ว่าคือคือเหมือนกับแบบโชกอะเรียก
เหมือน
เข้าใจ
ว่าเออคือแบบ
สโตรกเงี้ยเหรอ?
คล้ายๆแบบเบาๆซึ่งเราแบบเราตกใจมากเพราะมันเป็นเพื่อนที่ใกล้และอยู่ในกลุ่มเราณตรงนั้นเองมันเหมือนกับถ้าเทียบก็คือเหมือนถูกตบให้ตื่น
อะฮะ
อืม
ว่าเฮ้ยแย่ละตัวเราเองก็แย่แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีล่ะเรารู้แล้วว่าเรามีอะไรอ่อนข้ออ่อนด้อยบ้างเรื่องพักผ่อนอ่ะเราต้องปรับเองเราต้องนอนให้เร็วขึ้นนะตื่นนะตื่นเหมือนเดิมเพราะเวลามัน
อืม
fix ไว้แต่อย่างน้อยเรื่องอาหารการกินเราต้องปรับต้องเปลี่ยนอ้าวทำยังไงดีล่ะนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งก็คือจริงๆเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากพอสมควรแล้วก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้วคือตัวที่เป็น Black Seed นะครับ
อืม
Protiva นะครับตัวนี้นะครับมันดูแลเรื่องไขข้อต่างๆหรือแม้แต่ข้อกระดงกระดูกอะไรกันต่างๆซึ่งพี่อั๋นดูแลทั้งบ้านเลยคุณแม่ก็ทานด้วยแบบนี้นะครับตัวนั้นเป็นเรื่องของงาดำแล้วเรารู้สึกว่ามันดีมากเพราะตัวนั้นเป็นงาดำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จำได้
อืม
เพียวๆไม่ปนอะไรเลยแล้วพี่รู้สึกว่าใช่สกัดเย็นนี่คือธรรมชาติที่สุดอะไรที่เป็นเคมีพี่จะกลัวหน่อยนะพี่ก็เลยรู้สึกประทับใจกับเขาอยู่แล้วทันทีที่ตัวเราเองมีปัญหาแล้วก็เลยคุยกับเขาเพราะเขามีผู้เชี่ยวชาญเยอะแล้วก็ถามเขาแบบเหมือนปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเหมือนปรึกษาหมอแบบนี้เลย
ที่สกัดเย็นอืม
อืม
ถามว่ามันมีอะไรบ้างผมมีปัญหาแบบนี้นะฮะแล้วผมรู้สึกว่าผมกังวลจังเลยเขาเลยแนะนำตัวนี้มาซึ่งบังเอิญมากว่ามันแมทช์กับเราแบบเหมือนเป๊ะๆเลยก็คือตัวนี้ฮะที่ว่า Protiva ไฟว์ Oil เห็นไหม
ไหนขอดูหน่อย
ค่ะ
อ่านี่ตัวนี้เลย
ขอดูขวดได้ไหมโปรตีว่า
อ่ะตัวขวดอยู่ตรงนี้ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมันประกอบด้วยน้ำมันสกัดเย็นจาก
อา นี่ๆ ๆๆ
ห้า อย่างด้วยกันซึ่งเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะครับอ่ะมีอะไรบ้างลองมาดูกันนะฮะห้าตัวคือน้ำมันน้ำมันอะโวคาโดอะโวคาโดนี่คือ superfruit อยู่แล้วแล้วไม่ใช่อะโวคาโดธรรมดาแต่เป็นอะโวคาโดพิเศษที่นำเข้าจากเยอรมนีเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีตัวอื่นอีกนะครับซึ่งซึ่งขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วเช่นน้ำมันมะพร้าวนะครับตัวนี้ช่วยเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วช่วยเรื่องการเผาผลาญช่วยเรื่องการลดการสะสมของไขมันบางคนจะบอกเป็นยังไงวะกินน้ำมันเพื่อที่จะลดการสะสมของไขมันร่างกายมีน้ำมันที่ดีกับน้ำมันที่เลวน้ำมันที่ดีช่วยขจัดน้ำมันที่เลว
อืม
อ๋
ได้
อ
น้ำ
ืม
อ
มันที่ดีช่วยทำให้ไขหรือการเกิดลิ่มเลือดหรือไขมันอุดตันในเส้นเลือดสลายได้
อืม
นะครับล้างน้ำมันเลวด้วยน้ำมันดีแบบนี้นะครับหรือแม้แต่อีกอันนึงคือน้ำมันงาขี้ม่อนซึ่งอันนี้ช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีและก็ไตรกลีเซอไรด์ทั้งหลายซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจรวมถึงบางคนรู้สึกว่ามันเครียด
อืม
บางคนมีความเป็นวิตกกังวลหรือแม้แต่ซึมเศร้าอะไรต่างๆตัวนี้ช่วยได้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตัวอื่นที่รวมอยู่ในนี้อีกอีกตัวนึงก็คือน้ำมันกระเทียมซึ่งคุณจะกินกระเทียมก็ได้แต่กระเทียมมันเหม็นไงแล้วคุณต้องกินเยอะแค่ไหนคุณถึงจะได้ตัวนี้เขาทำน้ำมัน
ค่ะ
เออจริงปากเหม็นด้วย
กระเทียมสกัดรวมผสมอยู่ บางคนบอกว่าเอาไม่เป็นไรบางคนน้ำมันกระเทียมบางชนิดนะกินเข้าไปเลยเข้ามายังเหม็นเลยแต่ตัวนี้ไม่เป็นแต่เก็บคุณค่าไว้ทั้งหมดแต่เขามีเทคโนโลยีในการปรับแล้วก็เปลี่ยนต่างๆนะครับซึ่งทั้งหมดตัวนี้มันรวมกันอย่างลงตัวจากผ่านการศึกษาแล้วแล้วก็มีประสิทธิภาพในการดูดซึมเป็นอย่างดีนะครับมันแก้ปัญหาเรื่อง
อ๋อ
แอล ดี แอล ซึ่งเป็นตัวเลวนะไขมันตัวเลวแล้วก็ไปเพิ่ม เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันตัวดีให้กับเราได้อย่างพอดีพอดีแล้วมันช่วยนะร่างกายจำเป็นต้องมีไขมันนะครับและจำเป็นต้องมีน้ำมันด้วยแต่มันต้องเป็นน้ำมันตัวดีเท่านั้นรวมถึงชะลอเรื่องการเสื่อมสภาพของเซลล์อะไรกันต่างๆซึ่งพี่อั๋นคิดว่ามันก็ดูแลเรื่องผิวเรื่องจากภายในสู่ภายนอกด้วยแล้วก็อย่างโปรติว่าเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เราทานตัวอื่นอยู่ว่าเขาเป็นโรงงานที่ดีปลอดภัยได้มาตรฐานสากลคือมาตรฐานคือ pharmaceutical grade เป็นโรงงานมาตรฐานผลิตยาไม่ใช่โรงงานมาตรฐานผลิตอาหารเสริมซึ่งมันสูงกว่าระดับโลกเลยนะฮะนี่คือได้มาตรฐาน
อืม ค่ะ
จี เอ็ม พี และทั้งหมดมี อย.จดเลขสารระบบครบหมดมีฮาลาลเป๊ะและตั้งแต่ก่อนกินปรึกษาได้ไม่ใช่แค่แผนปรึกษานะคุณก็ปรึกษาได้ระหว่างกินปรึกษาได้หลังกินต่อเนื่องไปแล้วปรึกษาได้มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้คุณ
ค่ะ
โอ้โห
คือเหมือนกับเป็นโปรแกรมให้ดูเลยแบบนี้
ว้าว แพงไหมพี่หาญจ๋า
ไม่แพงคือ คือถ้าซื้อปลีกไปมันก็แพงนะครับ แต่มันดีตามคุณภาพอย่าเรียกว่าแพงเลย ถ้าดูคุณภาพแล้วพี่อยากคิดว่ามันคุ้มค่าเอางี้ดีกว่า แต่ว่าวันนี้ครับอยากให้ทุกคนไม่ต้องรอให้รู้สึกว่ามีอาการ
อืม
หรือต้องทำงานบ้าคลั่งอย่างพี่อั๋นนะ พี่อั๋นเนี่ยจะบอกว่าทุก ๆ คนสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ ในทุกเพศทุกวัยเพราะนี่คือธรรมชาติเหมือนคุณกินของดี
อืม
แต่รวมมาให้อยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับเช้า สอง เม็ดกลางวัน สอง เม็ดเย็น สอง เม็ด
อืม
หรือถ้าขี้เกียจจากพี่อั๋นบางทีพี่อั๋นก็ซัดโฮกไปเลย เพราะว่ามันคือธรรมชาติ
<laughs> เออมันมันทำได้ไหมอย่างเงี้ย
จริงๆมันคือ ไม่รู้ทำได้ไหมไม่รู้ฉันทำแล้วฉันไปตรวจมามันก็ดีอ่ะเอาค่ามันดีขึ้นอ่ะ
เออ
เออเออ
พี่ไม่รู้อ่ะนะฮะและผมวัดผลจากมันนะ คือผมหาหมอบ่อยมาก เพราะว่าให้หาหมอกับลูกไงแป๊บหนึ่งเจาะเลือดแป๊บหนึ่งตรวจนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว เราเห็นค่าไขมันค่าอะไรกันต่างๆของเราลงอย่างเห็นได้ชัดเลย มันไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับย้ำมันคืออาหารเสริมเหมือนกับเรากินของดี จบแล้วเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ